ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งเสรีภาพนะครับ คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สี่นะครับสำหรับ ตอน เอ่อมือใหม่หัดปลูกนะครับ คลิปนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องของ ความหมายของหลักการที่ว่า ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่างนะครับ ก็เป็นแนวทางที่ในหลวงรเก้านะครับให้แนวทางไว้นะครับ หลักใหญ่ใจความนะครับก็ มุ่งเน้นไปที่การทำเกษตรนะครับ เกษตรเนี่ยมันมีทั้งเกษตรพืชเกษตรสัตว์นะครับ เอามุ่งเน้นไปที่เกษตรสัตว์ก่อน อ่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ เกษตรจริงๆไม่ได้ใช่ แค่เพาะปลูกต้นไม้นะครับ หรือว่าพืชผลต่างๆนะครับ ก็รวบรวมกัน ทั้งเกษตรพืชเกษตรสัตว์ เกษตรสัตว์ก็แยกไปเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำนะครับ อ่ะ คลิปนี้พูดคุยหลักการป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ถ้านึกถึงภาพ สังคมการเกษตรในปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่า ถ้าปลูกยางพาราก็จะปลูกยางพาราไปทั้งแปลงเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าปลูก ไม้สักก็จะปลูกไม้สักทั้งแปลงเลย ถ้าปลูกทุเรียนก็จะปลูกทุเรียนกันทั้งแปลงเลยนะครับ ถ้า ปลูกอะไรอีกล่ะที่เป็นไม้ยืนต้นหน่อยผลไม้บางอย่างมะม่วงมะม่วงอย่างเงี้ย ก็จะเห็นปลูกกันทั้งแปลงเลย ซึ่งจริงๆแล้วเป็น หลักการที่ มันก็ไม่ได้ว่าผิดอะไรนะครับ แต่ว่ามัน มันไม่ใช่การกระจายความเสี่ยงเท่าไหร่ แล้วก็ถือว่าเป็นการพึ่งพาแบบพืชเชิงเดี่ยวเกินไปนะครับ ถ้ายางพารา ราคามันลงก็เดือดร้อนนะครับ ถ้าทุเรียนราคาลง ก็เดือดร้อนนะครับ แต่คงไม่ลงเท่าไหร่หรอก เห็นรวยเอารวยเอาเนาะสวนทุเรียน ถ้าไม้ ผลไม้บางอย่างแล้วปลูกไปผลผลิตในสวนมันเสียหายอย่างทุเรียนเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าลมมาแรงๆร่วงทุเรียนอ่อนร่วงหมดเนี่ยล้มโค่นล้มอย่างเงี้ย ก็จะเสียหายนะครับ เรื่องของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง จึงไม่ใช่เรื่องของเกษตรเชิงเดี่ยวแบบนั้นนะครับ แต่จะมุ่งเน้นไปที่การ ปลูกพืช ปลูกต้นไม้ ให้หลากหลายนะครับ หลากหลายชนิด ซึ่งเป็นการสร้างความมั่นคงขั้นพื้นฐานของชีวิตนั่นแหละนะครับ เริ่มจากสร้างความมั่นคงพื้นฐานทางด้านปัจจัยสี่ก่อนนะครับ เพื่อให้เรามีทั้ง ไว้ใช้ หุงหาอาหาร ใช้สร้างบ้านเรือน ใช้กินใช้เป็นสมุนไพรรักษาโรคได้นะครับ แล้วรวมไปถึง พืชเศรษฐกิจที่ สร้างเป็นรายได้ได้นะครับ อ่ะมาเข้าสู่หลักการเลยแล้วกันนะครับ ป่าสามอย่างอ่าอย่างแรกก็คือ ไม้ไว้ใช้สอยนะครับอ่าป่าสามอย่าง ข้อที่สอง ของป่าสามอย่างก็คือว่า ไม้เอาไว้กินอ่าไม้เอาไว้กินนะครับ อย่างที่สามเขาบอกว่าเป็นไม้ เศรษฐกิจอ่า ประโยชน์ทั้งสี่อย่างก็คือไม้ใช้สอยก็นั่นแหละเอาไว้ใช้สร้างบ้านเรือนใช้หุงหาอาหารใช้อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม้กินก็ทั้งผลไม้พืชหัวพืชใบพืชผักต่างๆนะครับที่ร่วมสวนป่าร่วมแปลงเกษตรไปได้ ไม้เศรษฐกิจก็รวมทั้งผลมงผลไม้นะครับ บางท่านก็ปลูกยางพาราก็ได้เหมือนกันก็แซมกับไม้อื่นนะครับ มะม่วงก็ได้ ผลไม้ต่างๆก็ได้ลิ้นจี่ก็ได้นะครับทุเรียนก็ได้ไม้เศรษฐกิจหรือจะเป็นไม้เนื้อแข็งที่ปลูกร่วมไปเป็นวนเกษตรนะครับที่ร่วมสวนผลไม้สวนอะไรนะครับ ประโยชน์อย่างที่สี่ ที่ได้จากไม้สามอย่างที่ปลูกไปนะครับก็คือ ประโยชน์เรื่องความร่มรื่นนะครับดูดิ มองไปแถบนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นผม <laughs> ผมนี่ละมั้ง <laughs> ที่ลุดหน้าคนอื่นมาในหมู่บ้านนะครับแล้วมีป่าส่วนตัวที่ร่มรื่นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นไร่เชิงเดี่ยวกันซะส่วนใหญ่นะครับ มีความร่มรื่น มี ดินที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสภาพแวดล้อมด้านในปลอดสารพิษ มันก็มีประโยชน์ทั้งร่มเงารักษาดินรักษาน้ำนะครับ เอามาทีนี้จะขยายให้ฟังนะครับว่า ไอ้ไม้ใช้สอยเนี่ย ไม้ใช้สอยโอ้โหมันมีมากมายหลากหลายชนิดนะครับ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเนาะ ไม้ใช้สอย เอามองไปด้านนี้ก่อนอย่างสวนของผมนะครับผมมีไม้สัก ไม่ได้ใช้แค่เอาไว้ใช้ทำฟืนนะครับไม้สัก <laughs> เอาไว้ใช้สอยสร้างบ้านเรือนนะครับรุ่นของตัวเองฮะรุ่นของลูก รุ่นของหลานจะดีไหม ถ้าลูกหลานเราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเขามีไม้ ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ไม้สักจริงๆเนี่ย ปลูกแค่แนวรั้วก็ได้แล้วนะครับ ปลูกแนวรั้วเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าดีกว่าจะได้เห็นแนวรั้วด้วย ไม้สัก ไม้ประดู่ไม้แดงพวกนี้เราเป็นปลูกเป็นไม้ไว้ใช้สอยสร้างบ้านเรือนนะครับไม่ใช่แค่ว่าปลูกไม้ไว้ทำฟืนนะครับไม้ใช้ทำฟืนมันก็มี ของอย่างของผมไม่ค่อยได้ปลูกนะครับไม้ทำฟืนมันเกิดขึ้นมาเองพวกต้นกระทงกระถินแล้วก็ตัดไปใช้ทำฟืนทำอะไรได้ หุงหาอาหารได้เป็นเชื้อเพลิงได้พลังงานนะครับ แต่พอไม้พวกนี้โตมันก็หักร่วงลงมาเองแล้วก็ใช้ไม้พวกนี้แหละ เดี๋ยวอนาคตเนี่ยอย่างต้นมะค่าต้นนี้นะครับ ฝักของเขาก็ร่วงหล่นลงมาให้เราใช้เป็นเชื้อเพลิงเป็นไม้ฟืนได้เหมือนกัน ฝักต้นแดงพวกนี้นะครับถือว่าเป็นไม้ใช้สอยพวกนี้นะครับ ไม้ไผ่อย่างเงี้ยที่สวนผมก็มีโอ้มีเป็นร้อยกอนะครับไผ่ ไผ่นี่ก็ใช้ลำตอนนี้ก็ตัดในสวนตัวเองนี่แหละ กอรวกนะครับไม้รวกตัดแค่สองกอก็กำลังทำเล้ามงเล้าหมูกันนะครับถือว่าเป็นไม้ใช้สอย ไม่ใช่ว่ามีผืนดินอยู่ก็ปลูกเป็น ไม้เชิงเดี่ยวไปหมด <laughs> เป็นสวนยางพาราหมดอย่างนี้เนาะพอจะสร้างบ้านทีก็ต้องขายยาง แล้วไปซื้ออิฐหินปูนทรายมาสร้างทั้งที่เราปลูกอย่างอื่นเสริมเข้าไปได้นะครับ ป่าสามอย่างปลูกไม้สักเสริมเข้าไปได้เพื่อไว้ใช้สร้างบ้านเรือนได้เนาะ ไม้ใช้สอยเนาะ จริงๆมันก็มีหลากหลายมากกว่านี้นะครับไม้ใช้สอยไม่ว่าจะเป็นวงเป็นหวายอะไรเราก็ปลูกร่วมกับสวนป่าไปได้นะครับ อ่ะมา ไม้อย่างที่สองนะครับที่เขาบอกว่าเป็นไม้ไว้กินอ่าเห็นไหมบางคนเนี่ยปลูกยางพาราแต่ว่าเวลาจะกิน แกงหน่อไม้ต้องไปหาเงินมาซื้อหน่อไม้อ่า <laughs> จะกินไข่ทอดกับชะอมหน่อยก็ต้องหาตังค์ไปซื้อเอาเงินไปซื้อชะอมนะครับจริงๆในสวนยางพาราเนี่ยปลูกพืชได้มากมาย ไม่จำเป็นแค่ปลูกเฉพาะ ยางพารานะครับพืชไว้กินเนี่ย ไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่ไม้เรือนยอดด้านบนเอาเดี๋ยวผมยกตัวอย่างไม้อะไรดีจะได้เห็น ง่ายๆมาด้านนี้ด้านนี้ ไม้ไว้กินนะครับมันกินได้ทั้งยอดทั้งใบ บางชนิดเรากินผลของเขาเป็นผลไม้นะครับบางชนิด กินหน่อของเขาบางชนิดกินหัวของเขานะครับโอ้โหมันมากมายที่ปลูกร่วมสวนป่าได้นะครับอย่างต้นนี้มะกอกนะครับมะกอกเนี่ยกินอะไรได้กินยอดได้นะครับ ไม้เอาไว้กิน กินยอดได้กินผลของเขาได้นะครับใส่ส้มตำใส่ลาบใส่อะไรเนี่ยโอ้โหอร่อย มีอะไรอีกล่ะ นี่กระสลองด้านหน้านี้กินได้ต้นปีบยอดยอดเขาเผาไฟกินได้กับลาบนะครับดอกเขาชงเป็นน้ำชาได้ นี่มะตูมอ่า มะตูมก็กินผลได้เอาไปต้มน้ำดื่มได้กินเป็นผลไม้ได้ใบกินกับลาบกับก้อยได้นะครับกินกับลาบเป็ดก็เข้ากัน ใบนะครับหอมดีมะตูม พืชไว้กินมีมากมายนะครับ อย่างนี้ก็พวกอีลอกอย่างเงี้ยเห็นไหม แทนที่จะมีแค่สวน เปล่าๆแล้วก็มีพืชพันธุ์ไว้กินด้วยเต็มไปหมดเลยนะครับ อีลอกพวกนี้ก็เก็บไปแกงไปทำอาหารได้นะครับ ผักหวานพวกนี้อ่าแล้วก็ปลูกร่วมสวนป่าได้ ก็ไผ่อย่างเงี้ยเราก็ปลูกไผ่ไปแล้วก็จะได้หน่อไผ่ไว้แกงนะครับหน่อไม้ พืชไว้กินก็โอ้โหมีมากมายหลากหลายชนิดนะครับ ไม่ใช่ปลูกแค่เชิงเดี่ยวเนาะ อ่ะอย่างที่สามนะครับเรื่องของพืชเศรษฐกิจอ่า พืชเศรษฐกิจจริงๆโอ้โหมีมากมายนะครับ สร้างสวนป่าวนเกษตรแบบนี้ พืชเศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่เฉพาะไม้ยืนต้นแบบนี้นะครับอ่ะไม้ยืนต้นอ่ะจริงๆก็โอเคเป็นเศรษฐกิจเหมือนกันไม้พยุงนะครับอย่างนี้ไม้พยุง ไม้สักไม้ประดู่ไม้แดงพวกนี้ก็ถ้าอายุถึงวันหนึ่งเขาก็ ตัดโค่นแปรรูปได้ไม้พยอมอย่างนี้นะครับถือเป็นไม้เศรษฐกิจ แต่ไม้เศรษฐกิจในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเฉพาะไม้เนื้อแก่นอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่ไม้เฉพาะไว้ แปรรูปขายอย่างเดียวมันรวมไปถึง ไม้ที่เก็บผลขายได้ด้วยนะครับที่ปลูกร่วมสวนป่าได้ ส่วนการปลูกแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวจะอธิบายไปในคลิปถัดๆไปนะครับแต่ตอนนี้เอาหลักการป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างก่อน อย่างบางสวนนะครับก็เป็นสวนมะพร้าวอย่างเงี้ยอ่าสลับกันไปกับผลไม้อื่นมีไม้ยืนต้นรอบล้อมพื้นที่อย่างนี้ก็มะพร้าวกับผลไม้พวกนั้นก็เป็นไม้เศรษฐกิจได้อ่า ก็ไว้ขายจะได้เงิน ไว้ใช้ในครอบครัวนะครับ สร้างเป็นรายได้ได้ ไม่ใช่ว่าปลูกต้นไม้ไปอย่างนี้แล้ว โอ้มีแต่ต้นไม้แล้วจะไปเก็บดอกผลยังไงเนาะ บางคนเขาคิดอย่างนั้น <laughs> แต่จริงๆมันมีพืชพันธุ์มากมายนะครับ ที่ปลูกร่วมสวนป่าไปได้เนาะ อย่างไม้เศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเฉพาะผลไม้อย่างเดียวนะครับ บางคนเห็นไหมเขาปลูกยางพารา ยางพาราก็ได้กรีดเอาน้ำยาง ก็ปลูก ร่วมกันกับสวนป่าแบบนี้นะครับได้ บางคนปลูกไผ่ อ่า ไผ่ก็ตัดลำไผ่ไปขายได้ ตัดหน่อไผ่ไปขายได้ ก็เป็นพืชพืชเศรษฐกิจที่ร่วมสวนป่าได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างอะไรล่ะ ถ้ายกตัวอย่าง บางคนปลูกผักหวาน บางคนอาจจะปลูกพืชแบบนี้ที่อยู่ด้านล่างลงมา แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถือเป็นพืชเศรษฐกิจ ไม่ได้จำกัดจำเขี่ยว่าจะต้องเป็นไม้ผลอย่างเดียวนะครับ มันมีพืชพันธุ์มากมายนะครับ ที่ปลูกร่วมสวนป่าได้ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ก็คงจะความหมาย พอคร่าวๆก็คงจะประมาณนี้นะครับ ท่านไหนอยากรู้ลึกซึ้งไปกว่านี้ก็ คอยติดตามคลิปถัดๆไปนะครับ ท่านไหนใจร้อนก็ ก็ค้นหาเพิ่มเติมนะครับ เรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ก็ดูของผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีให้ดูหลายแปลงนะครับ ที่เขาปลูกพืชต่างๆ ร่วมกับการสร้างสวนป่า และก็ร่วมกับการทำ เกษตรไม้ผลต่างๆนะครับ พืชผลต่างๆก็ทำได้เนาะ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ ไม้ เอาไว้ใช้สอย อ่า ไม้เอาไว้กิน ไม้เศรษฐกิจที่สร้างรายได้นะครับ ประโยชน์อย่างที่สี่ก็คือ ให้ความร่มรื่นนะครับ ให้ดินที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้สภาพแวดล้อมที่ ดีสะอาดแล้วก็ไม่มีมลพิษนะครับในสวนเรา ให้ความชุ่มชื่นเย็นสบายนะครับ ความเย็นจากป่าเนี้ย เมื่อเปรียบเทียบกับความเย็นจากเครื่องปรับอากาศนะครับ มันคนละชั้นกันเลยนะครับ <laughs> เทียบกันไม่ติดเลยนะครับ อ่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ